โอเคครับก็กล่าวสวัสดีให้พวกผมเช่นเคยเม้งซัง100ซิ่ง Channel นะฮะ วันนี้ผมก็ ได้มา เจอเจ้าเวสป้านะฮะคันสีขาวคันนี้เลยเดี๋ยวให้ดู ไอ้ ว้าว โอ้ยแต่งเต็มอ่ะ ในแบบมันคลาสสิก เวสป้าดูดิ สวยอ่ะ คืองาน คาร์บอนนะดูดิเนี่ยอันนี้งานก็นี่คาร์บอนนะฮะดูดิโอ้โหแม่ง นี่อันนี้ก็คาร์บอนนะครับ
Okay.
ล้อโหสวยอ่ะ นี่ ดีครับโหสติกเกอร์อันนี้คือสติกเกอร์แบบว่า เวสป้าอะไรเงี้ยแนวคลาสสิกก็ต้องแบบติด เขาเรียกว่าพวกสติกเกอร์กลุ่มสติกเกอร์อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ดูดิ เอา สวยสวยนี่ มีตัวตรงนี้เลยที่ว่าผมว่าแบบ นี่ ตรงนี้ นี่ โอ้โหมันมืดไปหน่อยโช้ค Öhlins โอ้โคตรสุด โอ้สุดยอด เดี๋ยวว่า พบกับเจ้าของกันเลยดีกว่าครับผม แนะนำตัวพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมเอกล้อแดงครับผม
นี่ล้อแดงฉายาในกลุ่มนะฮะ
ฉายา
เดี๋ยวให้ พี่เอกแนะนำดีกว่าว่ารถนี้ คือรุ่นอะไรนะ รุ่นอะไร
ตัวนี้นะครับจะเป็นเวสป้าสปริน 150
เวสป้า อ๋อเวสป้าสปิน
ตัว 3V ครับผม
อ๋อฮะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าแต่โฉมเหมือนกันนะ
สวยสวยเดี๋ยวให้เดี๋ยวของแต่งเยอะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เอกไล่ของแต่งดีกว่าว่า ทำอะไรกับเจ้าตัวนี้ไปบ้างแล้ว นะฮะ
แต่งก็จะมี
ของแต่งก็จะมีอะไรเอาข้างหน้าก่อนเลยมา
ข้างหน้าก่อน
ข้างหน้าก็
นี่ก็จะเป็นพวก
ที่เห็นก็
คาร์บอน
คาร์บอนเนาะ
เนาะ
คาร์บอนแบบ นี่สอง ตรงนี้ก็คาร์บอนครับ แล้วก็ตรงนี้
แทบจะทุกจุดอะ
แทบจะทุกจุด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็จะมี
มันยอดมาก
ไฟเลี้ยวแต่ง
ไฟเลี้ยวแต่งอันนี้
ของ
ติดสติ๊กเกอร์หรือว่า
เป็นของแต่งครับเป็นสีนี่เลย
อ๋ อเป็นอันนี้คือ มันไม่ใช่ติดฟิล์มเนาะ
ใช่ใช่ เราเปิดไฟ
นี่ นี่ฮะ
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ไฟ LED ด้วยใช่ไหม สว่างจ้า <laughs> มาแล้วก็ต่อไป
จะประมาณนี้ก็จะเป็นคาร์บอนก็จะมีชั้นบนอาจจะเป็นไมซิป
อ๋อนี่ดูไม้ดูไม้สิ นี่ดูสีดิสีม่วงเลย <laughs> ดูสีสันมากเลยเอ้ยจอสวยนะ แล้วก็
แล้วก็เป็นปลอกแฮนด์ของ
ปลอกแฮนด์ของ
ซิโอลินี่
ซิโอลินี่นะปลอกแฮนด์สวยเลยแล้วก็ตุ้มไฟแฮนด์ด้วย
แล้วก็ตุ้มด้วยเป็นเหมือนกันซิโอลินี่
อ๋อเนี่ยฮะนี่คือสัญลักษณ์
หรือจะเรียกว่า Z ก็ได้
อ๋อแล้วมันเหมือนตัว Z ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อเต็มซิโอลินี่ใช่ไหม
ซิโอลินี่
ซิโอลินี่แล้วก็ต่อไป
ก็จะมี
ตรงไหนดี
คาร์บอนแล้วก็ฝาครอบใบพัด
อันนี้ฝาครอบ
ฝาครอบใบพัดโทนี่
ใบพัดนะฮะโทนี่มันเป็นกลมๆเนาะ
ใช่ครับ
เออสวยดี
ดีไซน์
แต่ว่าออกคลาสสิกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็
ก็จะมีพักเท้า
อะไรอีกพักเท้า นี่
ของมูฟ
พักเท้าของมูฟนะฮะ เออเจ๋งดีว่ะ มันดูแบบแข็งแรงดีเนาะ <laughs> แล้วก็การ์ดท่อ อันนี้ก็คาร์บอน
คาร์บอน
อันนี้ คืออะไร
เอาเป็นสติกเกอร์
อันนี้สติ๊กเกอร์
มาดู
ของแต่งใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้สั่งตัด
หรือว่า อ๋อนี่สั่งตัด อันนี้ฮะชื่อรุ่น S A Sprint <laughs> แล้วก็มีมาข้างหลังเลยงั้น
ไฟท้ายก็จะเป็นของแต่งเหมือนกัน
ไฟท้าย แล้วให้พี่เปิดให้ดูอะนี่
ท้ายเป็นของแต่ง
โหแม่งสวยอะ ว้าว สวยแล้วโอ้โห ไฟท้ายสวยเลย สวยงามสวยงาม อ๋อแล้วก็ อันนี้ก็คาร์บอนอีกแล้ว แล้วก็ มา
แข็งก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลย
อันนี้มืดหน่อยนะ
อันนี้จะเป็นคาร์บอนแล้วก็ฝาเป็นฝาใสแต่ง
อันนี้ก็คาร์บอนหมดเลย อ๋อฝาใส่แต่ง
ตัวนี้ก็จะเป็น ปิดแข้งมารุ
อ๋อ
ต่อด้วย ขาเบรกก็จะเป็นของ ไบเกอร์
อ๋ออันนี้ไบเกอร์นี่ตัวนี้ นี่ไงเพื่อนๆโจ๊กโอลิงอันนี้
อันนี้ก็เป็น โชคโอลิน
ต้องแท้ เท่าไหร่ตัวนี้ โอ้
26,000
โหราคาแรงกว่า X Max อีก <laughs> แล้วก็ตัวไหนอีกตรงไหนอีก ก็
คาร์บอนตีนเป็ดของเวสป้า
คาร์บอน นี่ อันนี้เป็นป้าตรงรุ่นใช่ไหม
ตรงรุ่นครับ
ตรงรุ่นเลย โอเคก็มีอันนี้ก็คาร์บอน
คาร์บอน
อันนี้ก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
คิ้วฮะคิ้วคาร์บอน
คิ้วเนาะ คิ้วก็คาร์บอนโอ้โหคาร์บอนทั้งลำ
แล้วก็จะมียางซิ่งยางซิ่งยางกันกระแทกซิ่ง
อ๋อมียางโอ้มียางอีก โอ้โหมียางกันกระแทกด้วย เห็นป่ะเห็นอยู่เลย <laughs> แล้วก็ นี่มาดูข้างหน้าดูข้างหน้า
เป็นพวกคาร์บอน อาโชก็จะเป็นของโอลิน
แน่แน่ โช้คโอลินแท้ฮะ
ปั๊มแบมโบ
ปั๊มแบมโบด้วยนี่ สุดจริงอ่ะอันนี้ ล้อ
ล้อ
เลย
ล้อก็จะเป็นของ MK
นี่ MK Factory นะฮะ อันนี้คู่เท่าไหร่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
28,000โอ้โห ขนาดแค่เนี้ยวงเล็กแค่เนี้ยยัง28,000เลยเพื่อน <laughs> โอ้สุดว่ะ โอ้มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ
ยางของไมตัสแค่นั้นเอง
อ๋อแล้วก็ยางใช่ใช่ ยางก็ลายยาง สวยดี ยางของไมตัส
ยางไมตัส
แล้วก็มีอะไรอีก
กันท้ายจะเป็นของ
อ๋อนี่ไง
เซียวลินี่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ของเซอร์นี่เหมือนกัน
กระบอกก็สั่งเย็บ
อ๋อ
เป็นของตัวเอง
โอ้
มีชื่อด้วย
นี่ฮะอันนี้คือเบาะ นี่ครับ เอคานูนะฮะ นี่เบาะก็ จะทรงคลาสสิกนะฮะ นิ่มๆดี รวมๆก็ อันนี้แต่งหมดไปประมาณเท่าไหร่
ก็
บอกได้ไหม
หลักแสนอยู่
หลักแสน หลักแสนพระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เฮ้ย มีรถอะไรวิ่งผ่านแล้วนะ <laughs> โอ้โหอันนี้รวมๆเหยียบแสนอะ คืออะไหล่มันแพงไหมมันแพงเนาะ อะไหล่แต่งก็แพงนะของเวสป้านะผมว่ามันเหมือนว่าเป็น เรียกอะไร มันรถแบบคลาสสิกจริงแต่ว่าอะไหล่ก็แบบ ยอดเลย นะฮะ เดี๋ยว เสียง <laughs> โอเคเดี๋ยวขอลอง feeling หน่อยนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขอลอง feeling หน่อยว่าเป็นยังไง โอเคครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปขอลอง test เจ้าตัว เวสป้าสปินใช่ไหม สปิน150ว่ามันแรงแค่ไหนคืออันนี้รถทำเครื่องมาแล้วนะ เดี๋ยวปะเราไป
ข้าง
ทำข้างไม่ใช่เครื่องใช่ไหมโอเค <laughs> มาเดี๋ยวเรามา test กันเลย ว่ามันจะ แรงเท่าไหร่ นี่นะ เฮ้ยเสียงใช้ได้เลย อันนี้หน้าปัดรุ่นใหม่ก็104นะเฮ้ยได้นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะฮะเห็นตัวเล็กๆขนาดนี้ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะไม่ใช่เล่นๆนะฮะ โอเค <laughs> เมื่อกี้ลืมปิดไฟ โอ้ขึ้นเรื่อยๆครับ อ๋อ อันนี้โช้คของโอลุนด้วยนะฮะ ก็มันไม่กระโชกโฮกฮากมากมายนะฮะก็จะ เรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆเลย ขึ้นเรื่อยๆฮะ ตอนนี้100ไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเบรกโหเบรกหน้าแบบ เบรกหน้าหัวทิ่มอ่ะ ความรู้สึกที่เราขับเจ้า ตัวนั้นมาเมื่อกี้ ที่ผมทำลงคลิปที่แล้วนะ <laughs> บังเอิญแยกคลิปกัน ก็ มันก็สู้300ไม่ได้หรอกเนาะพูดถึงอะจริงๆอะ ก็อันนี้ฮะ ว้าว ไม่ไปแล้วเหรอทำไมไม่ไปแล้วอ่ะ โอ้ไม่มีกระจกก็ขับแบบไม่ค่อยอันนี้เลยว่ะมันเสียวๆ โอ้โหเบรกถือว่า หนึบฮะ เฮ้ยทำไมบิดไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ เขาทำไล่ข้างมาแล้ว เหมือนคุณหนักป่ะวะ <laughs> ต้องแบบคุณหนักแน่เลยอ่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> ก็พอได้ feel ฮะ ก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งครับผมแต่พูดถึงความหล่อ โอเค ถึงแล้ว อ้าว โอเคก็ ถึงแล้ว ก็ feel ก็ประมาณ โอเคครับ ก็ประมาณนี้โอ้นี่เมื่อกี้ก็โนนคันโน้นที่ผมไลฟ์ไปคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ทำ2คลิปแต่แยกมาทำ2คันแยกมา2คลิปโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเม้งซัง100ซิ่ง Channel นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคบ๊ายบาย